เลิกเรียนมาเหนื่อยๆ ดูริบบอนคลายเครียดดีกว่า oattoboshi ช่อง oattoboshi คลิปสนุกมากๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องบอกให้เพื่อนๆที่โรงเรียนกดติดตามแล้ว
เลย แต่ว่าก่อนที่เราจะ
โอ้โห ทำไมซิมของพี่โอ๊ตสวยอย่างนี้นะ
ไว้เมื่อ อี พีที่แล้ว
มี mod เสื้อผ้าหน้าผมสวยๆเต็มไปหมดเลย
ดูก่อน เริ่มจากน้องคนแรก
เราอยากลง mod บ้างจัง
โจเซฟีน
แต่ว่าลงไม่เป็นน่ะทำยังไงด
และนี่ก็คือน้องโจเซฟีนนะครับ
ี
โตมาได้สวยมากเลย
พี่โอ๊ตค่ะช่วยสอนหนูลง mod หน่อยค่ะ
น้องมีความ นะครับ สาวเท่ เดี๋ยวดูน้อง
ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง oattoboshi วันนี้นะครับ โอ๊ตไม่ได้จะมาเล่น challenge นะครับ ก็ตามที่น้องสาว เอฟ ซี ของโอ๊ตขอไว้ต้นคลิปนะครับ ในวันนี้โอ๊ตจะมาสอนทุกคนลง mod นั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่า เฮ้ย ช่อง oattoboshi ก็เพิ่งจะครบรอบ สอง ปีไปเมื่อเดือนมกราคม ทำไมถึงเพิ่งจะมาสอนวิธีลง mod เอาป่านนี้นะครับ <laughs> ใครที่ติดตามช่อง oattoboshi เนี่ยก็จะรู้เลยนะครับว่าช่องของโอ๊ตก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่ชอบลง mod มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกของเสริมเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ หรือว่าจะเป็น mod gameplay ก็มีหมดเลย ซึ่งตลอดช่วงเวลา สอง ปีที่โอ๊ตทำช่องมานะครับ โอ๊ตก็โดนถามเกี่ยวกับวิธีการลง mod มาตลอดเลยทุกคน โอ๊ตก็คิดว่าโอ๊ตอยากจะทำคลิปที่เอาไว้สอนวิธีการลง mod ให้ทุกๆคนนะครับซึ่งโอ๊ตก็คิดไว้นานแล้วแหละ แต่ว่าอ่ะงานยุ่ง เดี๋ยวก็ไปเล่น challenge นู้น challenge นี้อ่ะเดี๋ยวก็ปวดหลัง เดี๋ยวก็ปวดหัวนะครับ ก็คือผลัดไปผลัดมา รู้ตัวอีกทีก็สองปีแล้วอะทุกคน เพราะฉะนั้นได้เลิกแล้วแหละ <laughs> ได้เลิกทำสักทีนะครับ โอเคครับ โอ๊ตก็เมามาเยอะแล้วเนอะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีลง mod นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง oattoboshi ไว้ด้วยนะครับทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ โอ๊ตจะใส่สารบัญแบ่งเป็น part ๆไว้นะครับ สามารถกดดูได้ใต้คลิปเลย เพื่อนๆสามารถเลือกดูเฉพาะหัวข้อที่เพื่อนๆอยากดูได้นะครับ หัวข้อแรกนะครับ เราจะหามอดและของเสริมได้จากที่ไหน สำหรับคลิปแนะนำพิกัดโหลดมอดนะครับ โอ๊ตเคยทำไว้เมื่อสองปีที่แล้ว เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูกันได้นะ
วันนี้โอ๊ตจะไม่ได้มาแค่แนะนำเว็บโหลดอย่างเดียวนะครับโอ๊ตจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งของเสริมเข้าบ้าน
คือเสียงตอนนั้นเขินไมค์มากๆ อายนะครับ <laughs> ขออนุญาตหยุดคลิป สำหรับคลิปพิกัดโหลดมอดที่โอ๊ตเคยทำนะครับ โอ๊ตก็จะใส่ลิงก์เว็บที่เอาไว้ดาวน์โหลดมอดไว้ด้วย นี่นะครับก็จะมี simfy ดอท คอม นะครับ แล้วก็ The Sim Resource สำหรับลิงก์ของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะขึ้นให้กดได้บนหน้าจอนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาตรงไหนเนอะ แล้วโอ๊ตก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วย และนอกจากนี้นะครับ mod ของ The Sims เนี่ยสามารถหาเองได้ใน Google แล้วก็ Pinterest ด้วยนะครับ ซึ่งเวลาไปถามใครว่าหา mod ได้จากไหนแล้วเขาตอบว่าหาได้จาก Google นะครับ อย่าไปโกรธเขานะครับทุกคนเขาไม่ได้ประชด ซึ่งสำหรับโอ๊ตนะครับ ถ้าเป็น Google โอ๊ตจะใช้วิธีหาจากรูปภาพ กดค้นรูป แล้วก็พิมพ์เริ่มต้นด้วย The Sims สี่ นะครับ ตามด้วยทรงผม hair นะครับ หรือว่า mod หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ครั้งนี้โอ๊ตจะโหลดเป็นผมแล้วกัน เมื่อเรากดค้นหานะครับ เราก็จะสามารถดูตัวอย่าง mod ได้ด้วย แล้วก็ถ้าเราชอบอันไหนนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลย ก็จะมีพิกัดโหลดด้วยนะครับ นี่ ทรงผมอันนี้โอ๊ตมีแล้วนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะทดลองโหลดทรงอื่นที่โอ๊ตยังไม่มีแล้วกัน นี่นะครับ อันนี้เป็นทรงผมที่โอ๊ตยังไม่มี โอ๊ตจะโหลดเลย ในเว็บ The Sim Resource เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นสมาชิก วี ไอ พี นะครับ เราจะต้องรอเขาดาวตรงนี้นะครับ นับถอยหลังถึงจะโหลดได้ คือมันจะรอหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับ นี่โหลดแล้วสำหรับวิธีค้นหา mod ในเว็บ Pinterest นะครับ ก็จะเหมือนกับ Google เลย เพราะฉะนั้นโอ๊ตจะข้ามไปนะครับทุกคน หรือถ้าใครไม่อยากหา mod เองนะครับ โอ๊ตแนะนำเป็นเพจ Facebook ของคุณส้มๆเลย The Sim Up to We เพจนี้นะครับ เขาจะรวบรวม mod ดีๆ mod เด็ดๆ mod สวยๆ น่ารักน่ารักไว้ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ มีการจัดหมวดหมู่โหลดง่ายมากๆ mod ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ เราสามารถกดดูได้ตรงนี้เลย นี่ กดแสดงในโฟลเดอร์นะครับ เราก็จะได้เป็นไฟล์ที่มีนามสกุล .package มาอย่างนี้ พอเราได้ไฟล์แบบนี้นะครับ ได้เวลาเอาไปลงในเกมกัน หัวข้อต่อไป วิธีลง mod และของเสริม หลังจากที่เราได้ไฟล์ดาวน์โหลด mod มาเมื่อกี้แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ This พี ซี แล้วก็เลือก Document จากนั้นให้เลือก Electronic Arts นะครับ แล้วก็เลือก The Sims สี่ จากนั้นให้เลือกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า mod mod เติม s ด้วยนะครับ mods เราสามารถลากไฟล์ mod นี้มาลงในโฟลเดอร์ mod เลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะสร้างโฟลเดอร์ก่อนก็ได้ ในที่นี้โอจะสร้างว่า hair นะครับ นี่ แล้วเราก็เอาไฟล์ mod มาไว้ในโฟลเดอร์ hair แต่ว่ามีข้อควรระวังนะครับทุกคน คือเราไม่สามารถสร้างโฟลเดอร์ลึกๆได้อะอย่างเช่นภายในโฟลเดอร์ hair เราไม่สามารถแยกโฟลเดอร์ย่อยลงไปอีก อย่างเช่นแบบ short hair อะไรแบบเนี้ย คือถ้าเราซ้อนโฟลเดอร์เกิน สอง ชั้นนะครับ mod จะไม่ขึ้นในเกม เพราะฉะนั้นเราอย่าเป็นคนเจ้าระเบียบมากนะครับ เราสามารถสร้างโฟลเดอร์ได้แค่ชั้นเดียว ซึ่งวิธีการตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับ ก็แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ บางคนเขาก็จะตั้งเป็นชื่อ Creator ของ mod บางคนเขาก็จะตั้งเป็นตามชนิดของ mod นะครับ ผมเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จุดสำคัญเลยนะครับก็คือตั้งให้ตัวเองจำได้นะครับ <laughs> อย่างเช่นแบบเวลา mod เสีย mod มีปัญหาขึ้นมานะครับ ก็ต้องจำได้ว่า mod นั้นเราใส่ไว้ในโฟลเดอร์ไหนนะครับทุกคน หัวข้อถัดไป ลง mod ของเสริมแล้ว แต่ว่าไม่ขึ้นในเกมค่ะ ทำยังไงดีคะพี่โอ๊ต หนูอุตส่าห์ทำตามมาตั้งนาน mod ไม่ขึ้นในเกมค่ะ เสียใจค่ะ ทำไมพี่โอ๊ตหลอกหนูคะ เออใจเย็นก่อนใจเย็น มีสติมีสติ ทุกปัญหามีทางแก้เสมอนะครับ แต่ว่าเราต้องเข้าไปดูในเกม ตอนนี้นะครับเราก็วาร์ปเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้ว ถ้าเพื่อนๆลง mod เรา mod ไม่ขึ้นในเกมนะครับ สิ่งแรกที่โอ๊ตอยากให้เช็คเลย เราต้องเข้าไปในตัวเลือก เราก็กดที่ตั้งค่าเกมนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกไปที่อื่นๆ จากนั้นเพื่อนๆต้องเช็คสองหัวข้อนี้นะครับ นั่นก็คือ เปิดใช้เนื้อหาปรับแต่งและตัวปรับแต่ง แล้วก็เปิดใช้ตัวปรับแต่งแบบสคริปต์ สองหัวข้อนี้นะครับ จะต้องถูกติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้ ถ้าหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งนะครับ ไม่ได้ถูกติ๊กถูกแบบนี้นะครับ เพื่อนๆต้องกดติ๊กด้วย หลังจากกดติ๊กถูกแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดปุ่มนี้นำความเปลี่ยนแปลงไปใช้ แล้วก็กดกากบาท หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆต้องออกเกมแล้วก็เข้าใหม่นะครับ mod ถึงจะขึ้นในเกม ถ้าใครทำตามนี้แล้ว mod ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็นคนเจ้าระเบียบซ้อนโฟลเดอร์หลายชั้นก็ได้นะครับ ลองไปเช็คดูนะ เพียงเท่านี้นะครับ mod ที่เราโหลดมาก็จะขึ้นมาอยู่ในเกมแล้ว นี่ ไม่ยากเลยใช่ไหมทุกคน สิ่งที่ควรระวังสำหรับคนเล่นซิมที่ลง mod นะครับ คือทุกครั้งที่เกมอัปเดตนะครับ เราจะต้องมาเช็คตรงตัวเลือกตั้งค่าเกมตลอดนะครับ แล้วก็คลิกอื่นๆ นี่นะครับ เวลาที่เกมมีการอัปเดตทุกครั้งนะครับ เกมจะปิดตรงนี้เองอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเล่นเกมใดๆนะครับ ตอนที่เราอยู่หน้าเมนูเนี่ย ให้เราเข้าตัวเลือก ตั้งค่าเกมแล้วก็อื่นๆนะครับ แล้วมากดเปิดอันนี้ก่อนเลย หลังจากกดเปิดนะครับ ก็กดนำความเปลี่ยนแปลงไปใช้นะครับ ออกเกมแล้วก็เข้าใหม่นะครับ mod ถึงจะแสดงในเกม ถ้าหลังอัปเดตเกมแล้วเพื่อนๆไม่ไปเปิดตรงเมื่อกี้ก่อนนะครับ พอเข้าเกมไปซิมจะหัวโล้นแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเผลอเข้าเกมไปแล้วเจอซิมหัวโล้นนะครับ ให้ออกจากเกมโดยไม่ต้องเซฟเกมนะ ถ้าเพื่อนๆเผลอเซฟเกมเข้าไปแล้วก็ซิมจะหัวโล้นตลอดกาล แต่ว่าเราก็สามารถย้อนเซฟได้นะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งกลัวไป เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ วิธีลง mod ไม่ยากเลยใช่ไหม หวังว่าคลิปของโอ๊ตนะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่อยากจะลง mod แล้วก็เพิ่งเคยลง mod เป็นครั้งแรกได้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปของโอ๊ตนะครับและชอบคลิปของโอ๊ตก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโอ๊ตด้วยนะครับทุกคน ในคลิปต่อไปจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย